สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและก็ทางเพจครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนบอกกุจากครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่น้องครับ มาอยู่กับรถคันใหญ่ครับ เจ้าซานี่ SY 205C วันนี้ก็ยืนคู่เหมือนเดิมครับ ยืนคู่กับซานี่คือกันครับ ซานี่ SY 2154 Super ACE นะครับ ระหว่างรถผมและกะรถเสี่ยวัดนะครับ ยังยืนคู่กันอยู่ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณเจ้านายที่ให้งานครับ ขอบคุณงานการนะครับ อยู่ที่อำเภอช่องเม็กนะครับ ชายเขตประเทศไทยครับ สุดชายเขตเลยนะครับ ถ้ามองไปฝั่งนู้นนะครับ เห็นเหมือนคล้ายๆภูเขา ฝั่งนู้นเป็นลาวนะครับพี่น้อง <laughs> เป็นประเทศลาวนะครับ อันนี้เราก็อยู่ชายแดนเลยนะครับ อยู่ชายแดน ก็ทำงานนะครับ ลอกอ่างเก็บน้ำนะครับ ตรงนี้มันตื้นเขินนะครับ เราก็ต้องลอกลงอีกประมาณสักเมตรกว่าๆถึง 2 เมตรนี่แหละ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ใกล้สิเสร็จละพี่น้อง ยืนคู่กัน ยืนคู่กัน อันนี้ ฝั่งโน้นข้างในไม่ได้ลอกมานะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่เดิม เขาให้เอาลงประมาณนั้นนะครับ การทำงานทำการ โอ้ นะพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณสัก 3-4 มื้อก็น่าคือสิแล้วนะครับ น่าจะเสร็จนะครับพี่น้อง ยืนคู่กัน สู้เฮ็ดซอยกันอยู่นี่นะครับ เราก็ขอบคุณที่มีงานทำเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่มีงานเฮ็ดเรื่อยๆ สำหรับคันนี้ก็เหลืออีกอยู่ 7 งวดครับ กั้นใจขนาดพี่น้องเอ้ยนะครับ กั้นใจอย่างดี <laughs> หาเงินใส่งวดครับ หาเงินใช้งวดนี่บ่ทัน <laughs> เดือนมันได้ค้างงวดครับ ดีนะที่หามาปิดไว้ทันนะครับ เอา ได้ค้างไปงวดหนึ่ง แต่ว่าก็เอามาเป็นปกติแล้วล่ะนะครับ หาบ่ทันอยู่ประมาณจัก 10 มื้อครับ <laughs> จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เถ้าแก่รถนะครับ ผู้ใดที่มีรถ มี บ่ว่าสิเป็นรถแมคโคร รถ 10 ล้อ รถหยังก็ตามแต่ที่ได้ผ่อนงวดนะครับ ก็สิมีอาการเหมือนกันกับผมนี่แหละ อาการใดที่ อาการที่ผ่อนบ่ทันครับ หมุนเงินบ่พร้อม หมุนเงินบ่ทันคือกันนะครับพี่น้อง ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนๆนะครับ ร้อนๆ ได้ข่าวว่าฝนสิตกอีกมื้ออื่นเขาว่านะครับ เขานี่คือพยากรณ์ครับพี่น้องครับ ระมัดระวังฟ้าใหม่ฝนใหม่นะครับ ฟ้าใหม่ฝนใหม่ ฟ้าเดือน 5 เดือน 6 นะครับ ระวังแต่มันสิมีลมกรรโชก แล้วก็มีฟ้าฮ้องฟ้าผ่านะครับ ผู้ที่อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาก็อย่าสิเล่นโทรศัพท์นะครับ อย่าสิทำการเล่นโทรศัพท์ หรือว่าใส่ทองเส้นใหญ่นะครับ ถอดซะก่อนนะครับ ยามฝนตก ระวังนะครับ ระวังอย่างดี <laughs> จะเป็นสาบานไว้หลายครับ ก็เป็นสาบานไว้หลายนี่ เดี๋ยวสิไปทางอื่นนะครับ จะไปทางเขาเด้นะครับ ก็วันนี้มากับลูกสาวนะครับ นี่ ลูกสาวหล่านะครับ ผู้ที่หนึ่ง ผู้ที่สอง โอ้ นี่ผู้ที่หนึ่งนะครับ เนี่ยผู้ที่สอง ผู้ที่สามบ่ได้มานะครับ พู้น เอื้อยใหญ่มัน โอ้ บ่แม่น แม่มันนะครับ <laughs> เออ นะครับ ป้ามา ป้ามาเบิ่งรถจกครับ ลูกสาวก็ได้ ระวังมันตกนะลูก ฮะ มันจะตกวะ ลุงคำน่ะมองไม่เห็นนั่นน่ะ จะโยนดินใส่หัวนั่นน่ะ เว้ายากยากพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าก็ได้ ลูกเต้าบ่เด้าก็บ่ได้ <laughs> ก็หลังจากที่เปลี่ยนตัวเดินนะครับ รถคันนี้หลังจากที่เปลี่ยนตัวเดินก็ดีนะครับ ใช้ก็โอเคอยู่นะครับ ขอให้เบิดงวดเบิดหยังซะก่อนนะครับ จั่งค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็โอ้ นะครับ สิเข้าหน้าฝนอีกแล้ว จะเข้าหน้าฝนอีกแล้ว เราก็ยังไม่มีเงินที่จะเตรียมไว้หน้าฝนเลยนะครับ หาเงิน มันต้องหาเงินสต็อก หาเงินเตรียมไว้ได้หน้าฝน เอาไปจ่ายหน้าฝนครับ เทื่อสิเบิดงวดเกี่ยวข้าวพอดี เกี่ยวข้าวพอดีนะครับ เอา สู้กันไปเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ สู้กำลังใจให้เป็นอัน สู้กันไปนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวรถแมคโคร ชาวรถบรรทุกเฮาเบิดสุหม่องสุบ่อนนะครับ บ่ว่าสิในประเทศไทยหรือว่าสิต่างประเทศนะครับ ขอบคุณ FC จากต่างประเทศนะครับ ขอบคุณ FC จากเกาหลีแน่ ขอบคุณ FC จากไสล่ะที่ทักมา ลาวนะครับ ที่ทักมาคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามในช่องอุบลดัมซิ่ง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ เรื่อยๆนะครับ ขนาดเอาคลิปลงแน่ บ่เอาคลิปลงแน่นะครับ โดนๆหลายมื้อจั่งเอาลงเทื่อนึงนะครับ สำหรับผมก็ เอา ถือว่าดีใจอยู่นะครับ พอแต่เอาคลิปลงก็มีคนมาคอมเมนต์ มีคนมาคุยนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามนำแน่นะครับ ในช่องอุบลดัมซิ่งอาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปหลายส่ำช่องอื่นนะครับ ช่องอื่นๆเขาลงมื้อหนึ่งสามคลิป สี่คลิป ห้าคลิปนะครับ แต่ผมก็เอา 4-5 มื้อก็ลงคลิปหนึ่งนะครับ พอให้พี่น้องบ่ได้ลืมกันนะครับ พอให้พี่น้องได้คุยกันนะครับ เอา แขวกะตู้วัดละพี่น้อง สู้กันหลายๆ งานการก็ได้ เฮ็ดงานหลายบ่มีเงินซื้อแขวให้รถนะครับ <laughs> เล็บหรือว่าฟันนะครับ ภาษาบ้านผมเอิ้นแขวนะครับพี่น้อง สำหรับเจ้าซานี่ SY 205C-9 เฮา ก็ PM ใกล้แล้วนะครับ คันนี้ PM 8,000 ครับ คันนี้ PM 8,000 คันโน้นน่าจะแค่ 7,000 นะครับ ผมได้ช่วงโปรโมชั่นสมัยนั้นนะครับ ได้ช่วงโปรโมชั่นที่เขาให้ PM หลาย เอา หวังว่าปีนี้นะครับ หวังว่าปีนี้วิดจากเกี่ยวข้าวก็สิเป็นไทก็สิดีใจเติบหนึ่งนะครับพี่น้อง เป็นไทนี่หมายความว่าผ่อนงวดเบิดนะครับพี่น้อง ผ่อนงวดเบิดก็สิ เอา มีแน่ เฮ็ดแน่ จอดแน่ อิหยังก็ตามแต่นะครับ พอได้สู้ พอได้ซน พอได้ใช้ไป แล้วก็ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานะครับ ที่ใช้บริการทีมงาน หจก.แก่นเจริญทรัพย์การโยธาตลอดนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถบด รถเกรด รถไถ รถแมคโคร รถดั้ม รถเกี่ยวนะครับ <laughs> เอ้า คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่น้องนะครับ อำลาพาจากพี่น้องไปคือเก่านะครับ หวังว่าพี่น้องสิให้การต้อนรับ ให้การติดตามในช่องอุบลดั้มซิ่งคือเก่านะครับ กระผมใจหนุ่มต้นขอบคุณพี่น้องไว้ล่วงหน้านะครับ โชคดีมีชัยครับพี่น้องครับ โชคดีมีชัยนะครับ มีเงินใช้หลายๆ นะครับ เจอกันคลิปต่อไปเด้อนะครับ อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ